รายงานพิเศษวันนี้นะคะจะพาไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะไปดูโครงการดีๆกับหมู่บ้านหนึ่งนั่นคือหมู่บ้านศีล5ทำมา3ปีแล้วนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
2557 ผลที่ได้ก็คือประชาชนในพื้นที่เข้าวัดมากขึ้นรักษาศีล5มากขึ้นแน่นอนว่าความเป็นอยู่ในหมู่บ้านก็สงบสุขมากขึ้นติดตามรายงานจากคุณภูดิตกิติสถาพรค่ะ
อา
กิจกรรมทุกกิจกรรมที่นำมาจัดแสดงภายในวัดศรีเมืองมูลตำบลหัวง้มอำเภอพานถือว่าเป็นผลพลอยได้จากโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายร่วมกับทุกหน่วยงานจัดโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2557 ด้วยการเริ่มให้บ้านวัดโรงเรียนนำศีลห้าเข้ามาปรับใช้จนเกิดการรวมตัวทำสิ่งที่ดี
ก็ในขณะนี้เชียงรายทำมาในระยะที่3นี่ก็ได้ 80% แล้วเก็บจะได้ละยังไม่มากละให้ถึง100นะ ถ้าไม่ถึง100ก็ขอให้ได้90ก็อันนี้เป็นที่น่าภูมิใจ มีคนสนใจ ถ้าเอาวัดอย่างเดียวไปไม่ได้ ถ้าฝ่ายบ้านเมืองผู้ใหญ่บ้านฝ่ายบ้านผู้ว่าก็ดีรองผู้ว่าก็ดีนายอำเภอก็ดี กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ร่วมมือเราไม่สามารถทำอะไรได้
ซึ่งโครงการที่ดีนั้นต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพราะยิ่งทำแล้วยิ่งได้สิ่งดีนั้นกลับคืนมาในหัวใจของชาวพุทธ หมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดเชียงรายถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจากการประเมินผลพบว่ามีมากกว่า 80% ที่ประชาชนชาวพุทธเข้าวัดทำบุญมากยิ่งขึ้นครับ โดยโครงการต่อไปนั้นเป็นการดึงกลุ่มเยาวชนและวัยรุ่นให้เข้าวัดปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้นตามครับ ขณะที่การประเมินพบจุดที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนั่นก็คือการนำเด็กเข้าวัดให้มากขึ้นซึ่งขณะนี้หลายโรงเรียนรับที่จะนำศีลห้าเข้าไปใช้ให้เกิดเป็นรูปธรรมมากที่สุด
คนเข้าวัดเยอะแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตก็คือยังจะเป็นคนช่วงอายุมากนะคะสำหรับเยาวชนแล้วก็วัยทำงานนี่ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพแล้วก็ไปเรียนหนังสือ ยกเว้นว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเยาวชนเข้ามา แต่ก็ถือว่ายัง กลางๆนะคะค่ะ
ด้วยหลายคนยอมรับว่าโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าคือสิ่งที่ดีที่สุดในขณะนี้เพราะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในหลายเรื่อง
หมู่บ้านที่ร่วมโครงการเนี่ยมันจะมีความสงบสุขเกิดขึ้นมาคือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็น้อยลงนะครับเรื่องขโมยขโจรก็ไม่มีนะครับความสามัคคีก็เกิดขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เราเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราฝ่าฟันวิกฤตได้ในส่วนหนึ่ง
รู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้น มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น มีความเข้าใจกันมีการทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่มีเกิดขึ้น เรามีความสุข ก็ได้นำความรู้ตรงจุดนี้การรักษาศีลห้าเนี่ยไปประชาสัมพันธ์ในระดับหมู่บ้านต่างๆ ให้พี่น้องประชาชนให้เขามาดำเนินการรักษาศีลห้าในโอกาสต่อไปครับ
ทางนี้หากทุกคนนำศีลห้าเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นตามเพราะหลายคนปฏิบัติได้จริงและเมื่อกระจายออกไปเป็นวงกว้างในสังคมก็จะมีแต่คนดี พลเดชไพวันถ่ายภาพผู้ดีกิติสถาพรทีมข่าวภูมิภาครายงานจากจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะทักทาย